คัดคัดถ้าจานเจ็บ
ให้น้องเมียอยู่กับเธอ
เอา จานเจ็บปัญหากลับเลยจานเจ็บปัญหากลับเลย
เหมือนดัง
ถ้าจานเจ็บยังอยู่เนี่ย
คงตา
ให้จานเจ็บสโลสั้นหนาเลยสั้นนี่มันตลอด
ว่ามา
อาจารย์เจ็บตัวนี้
น้องมีแต่เพียง แม่ยาย ไว้เสือเชียร์สาย
โอ้ปอน ปอนโคตรใดเลยอ่ะ เอากล่องเข้ามาตั้ง กล้อง
ภาพหายากเลย
ปอนปอนเอากล้องนั้นมาตั้งค้างไว้
ได้ครับ
ตั้งอัดวิดีโอไว้ทิมทิมไปตลอดเงาเลย บ่รู้ว่าแบตมันสิได้ส่ำใด ดีใจดีใจดีใจ
ในรถของแอลกอฮอล์
เดี๋ยวไอ้สิหันกลับกล่องกลับมาเลย
โอ้ยยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเรายังอยู่
หมุนปั๊บ เดี๋ยวไอ้หันใส่เจ็บก่อน
ท่านสุนทรผู้ชิดผู้รักยังดัดยืนอยากบอกแพ้คนลือ
พุ่ม พุ่มกับเจ็บ มันมันมืดจังหน่อยบ่เป็นหยังเพราะว่ามันใส่กล่องเนี่ย
ล้วนเป็นผู้ดี เสน่ห์มีไร
อึบ
แดดร่มลมแผ่วมานั่งชนแก้วอยู่ริมคลองไม่มีบรันดีสีทอง
ถ่ายวิดีโอไว้ happy happy
ก็มีบรันดอน